สวัสดีครับแม่น้องผม วันนี้บ่มีแดดเอาแม่น้องมาหาโลยิงปลาเบิ่ง ยิงไปแล้วแม่น้องปลาตะเหียนน้อย กดของบ่หัน เดี๋ยว เปิดบ่หันแม่น้องเบิ่งบ่เห็นปลาตอนทางเปิดกล้องก็บ่ได้ยิง ยิงปลาไปก่อนเลย เดี๋ยวครับ วางกล้องก่อน ครับในผมเอาปลาขึ้นให้เบิ่ง อย่าหลุดเด้ออย่าขาดเด้อละ เฮ็ดอะไรนะ ปลาตะเพียนมากินนะ โอ้เป็นอยู่ก็ตัวน้อย ตัวน้อยก็เป็นแต๊บ ตัวน้อยก็เป็นแต๊บพี่น้อง ว่าแต่จะขาดเนี่ยไปเขาเนี่ย ง่ายไล่สวัสดีครับ โอ้ ขึ้นครับตัว เนาะ ครับได้มาแล้วพี่น้องตะเพียนตัวเล็ก ครับ รอเบิ้งครับ ผมว่าไปนั่งอยู่ห้างคุณ ว่ามันเป็นสะไดมันม่านบ่มันเนี่ยตัวเล็กแห้งม่านมาแล้วครับรอลุ้นกันครับ รอเบิ้งกันต่อไป ตัวนี้ กดกล้อง กดกล้องเฮ็ดบ่ โอ้ ผมบ่คือก็แม่น้องฝั่งเปิดกล้อง ปลามันโมเมนต์ปลาลอยครับ ปลาตะเพียนมันกินหญ้า เห็นแล้วต้องเคี้ยวหญิงก่อนนี่ผมฝั่งเปิดกล้องแล้วปลามันไปก่อนนะ ปลามันกินหญ้ามันโมเมนต์ปลาลอย นี่นี่บ่ได้ช็อตหญิงเนาะได้ช็อตหญิงก็บ่ได้ปลา <laughs> เอาครับเราลุ้นกันไปครับเฮ็ดสะไดต่อ พี่น้องผมหาขึ้นมานั่งห้างแล้ว ย่างเลาะหญิงปลาตะเพียนอยู่พุ่นบ่ได้ช็อตหญิงเนาะ ปลามันขึ้นกินหญ้าครับมันเป็นปลาลอย ถ้าได้ช็อตหญิงก็บ่ได้ปลาถ้าหญิงได้ปลาก็บ่ได้ช็อตหญิง <laughs> ปลาก็บ่เปิดเอามันฟ้าปิดเอาพี่น้อง เราเบิ่งว่าเฮาจะได้ปลากันบ่ ไก่กระโดด โอ้ รอเป็นชั่วโมงน้องเลย ป่าขึ้นไก่เหรอ นี่คือที่ หมอห้างบ่มาขึ้นขึ้นไก่พุ่น <laughs> ป่ากระได ยันตายปิด ยังวางปืนกระไดมันเนี่ย โอ้วางปืนเนี้ยเขาไหมน้องผมเก็บซักก่อน ย้ายมุ้งใหม่เขาไหมน้องย้ายห้างใหม่ ผมย้ายจากห้างแรกมานั่งห้างนี้เป็นชั่วโมง เห็นปลาตัวเดียวปลาตัวเดียวขึ้นไก่ ขึ้นกับบ่หนน้ำดีครับฟ้านปิดปลาบ่ลอยหนน้ำหนึ่งบัดเดียวบ่ฮึก ขึ้นอย่างไว้เฮิงเด้อย่าง ขึ้นไว้เฮิงแล้วมันยิงบ่ฮอดปลาครับ ไปรอกันห้างไม้รถครับ ครับผมเห็นน้อง <coughs> ย้ายห้างใหม่มาแล้ว ลองนั่งนี่เองเบิ่ง นี่ปลาขึ้นบ่ ปลาบ่เปิดผมเห็นน้องฟ้ามืด บ่มีแดด มืออีกจักชั่วโมงกันบ่ปลาบ่ขึ้นบ่สไลด์กลับเลยครับ ครับผมเห็นน้องลงห้างมาแล้วฝนลงเบ็ดแล้ว พายุโนรูเคยเดินทางมาฮอดแล้วที่ คือได้อำลาหาจ้ากันปลาตะเพียนตัวเดียวนะครับ นี่ผมปลาให้เบิ่ง <laughs> พายุเข้าก็ยักมันยิงยัก ลง ปลาให้เขาไม่น้องเบิ่งครับ ปลาตะเพียนตัวเดียวเขาไม่ให้น้องคลิปนะอำลาหาจ้ากันปลาตะเพียนตัวเดียว เอาได้ฮอต กับตำซะตำมะฮุง ครับ กลับบ้านเลยเขาไม่ให้น้อง คนลงเบ็ดแล้วพายุมาแล้ว สะสะสะเนาะ โอ้แค่หุ้นข้าวจนหุ้นมาแล้ว เอาทีนี้คือเอาไว้แค่นี้ครับ ยวนไทยบ้านโคก สวัสดีครับ